จะใช้ใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา ทำในใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะใช้ในใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา
โอ้พระเจ้า แบกกางเขนของพระเจ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายดายเลยพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์จะทรงเสริมกำลังและเรี่ยวแรงให้กับลูกของพระองค์ทุกๆชีวิต ขอพระเจ้าจะทรงเจิมลูกของพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ โอ้พระบิดาเจ้าต่อให้เราท้อเราก็จะไม่ถอย เราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะ เพราะเรารู้จักแต่เพียงพระเจ้าเดียวและเรามีพระเจ้าเดียว และในเช้าวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะทรงคุ้มครองปกปักรักษาชีวิตของเราทุกๆชีวิตพระองค์จะทรงเป็นที่หนุนจิตชูใจให้กับเราพระบิดาเจ้าค่ะผู้ใดเล่าที่มีสติปัญญาแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์และน้ำพระทัยของพระองค์และอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์ขอบคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยา ไม่เป็นไรเอาตามกำลังแล้วกันนะก็ถือว่าแบ่งปันหรือหนุนใจได้แค่ไหนเอาแค่นั้นตอนนี้นะเราจะเปลี่ยนระบบพยายามฝึกพี่น้องทุกๆคนให้กล้าที่จะพูด หรือแสดงออกคือการขึ้นมาอ่านพระคัมภีร์ถ้าขยายความได้ก็ขยายความไปขยายไม่ได้ก็อ่านพระคัมภีร์พยายามหน่อยก็โอเคนะก็ถือว่าพวกเราโตๆกันแล้วและผมก็เชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่ถึงขณะนี้เวลานี้ทุกคนรักพระเจ้าและแบบเพลงแรกเนี่ยพอดีมันตรงกับหัวข้อที่ผมจะพูดคือทุกคนบอกรักพระเจ้ารักพระเจ้ารักแบบไหนผมก็อยากรู้ว่ารักแบบไหนนะพระเยซูบอกถ้ารักเราให้แบกกางเขนตามเรามาพี่น้องทำกันเนี่ยการเชื่อพระเจ้านี้บางครั้งสมัยก่อนผมออกเป็นพยานแบบนี้เราก็พูดโอ้โหเชื่อพระเจ้าดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ ดีทุกอย่างเลยคนก็หลงมาเชื่อกันเยอะแยะแต่เมื่อศึกษาดีๆเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่ง่ายดายตามเพลงที่ร้องแบบนี้แบกกางเขนมันไม่ใช่ง่ายดายไม่ใช่เรื่องง่ายนะและการเชื่อพระเจ้าหรือการจะไปแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านี้ก็ไม่ใช่มาเชื่อเฉยๆแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแบบที่เคยพูดอะหลายคณะนิกายเชื่ออย่างเดียวก็รอดแล้ว <laughs> รอดแล้วพระคัมภีร์สอนเราอย่างไงหน้าที่เราต้องทำอะไรอะจุดแรกก็คือแบกกางเขนตามเรามาใครไม่แบกก็มาไม่ได้เห็นไหมถ้าเราศึกษาตีความดีๆคนที่ไม่แบกกางเขนตามพระเยซูไปก็ไปไม่ถึงสวรรค์แน่นอนตามความเชื่อหรือเป็นพยานใหม่ๆที่บอกอะไรก็ดีไปหมดนึกว่าเชื่อพระเจ้าแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยอาทิตย์ก็มาโบสถ์มาบ้างไม่มาบ้างก็ได้นะแล้วจะไปสวรรค์ผมว่ายากนะความเชื่อของผมขนาดปลายๆแล้วผมยังเชื่อว่าเมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระองค์เราก็ได้ไปสวรรค์แล้วเมื่อศึกษาดีๆไปไม่ถึงก็มีนะครับเชื่อว่าไปไม่ถึงก็มีนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อเพลงที่ร้องเมื่อกี้นี้เอาผมอ่านแล้วให้ฟังแล้วกันนะแล้วพี่น้องก็ลองจำเนื้อความเพลงนี้และไปปฏิบัติตามนะหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าให้มาเราคงไม่รู้ว่ามีเวลาเหลือเท่าไหร่นี่มันจะตรงกับพระคัมภีร์ว่าเราไม่รู้วันสุดท้ายจะเป็นวันไหนพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่เราไม่มีทางรู้อยู่แล้ววันนี้ทั้งร่างกายและจิตใจฉันมอบทั้งหมดไว้ให้กับพระองค์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการชีวิตจิตวิญญาณมอบไว้กับพระองค์เชื่อวางใจในพระองค์และประพฤติตามไม่ใช่เชื่ออย่างเดียวนะที่บอกเชื่ออย่างเดียวก็รอดนี้ไม่มีทางผมว่าไม่มีทาง ต้องปฏิบัติตามด้วยวรรคที่สองแบกกางเขนมันไม่เคยง่ายดายเรื่องยากเพราะกางเขนที่พระเยซูแบกพระเยซูยังแบกไม่ถึงนะครับต้องล้มเลยนะต้องมีคนหนึ่งมาแทนใช่ไหมมาช่วยแบกแปลว่าใหญ่มากไม้มันไม่ ไม้หน้า10หน้า7นะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของง่ายดายงั้นการที่เป็นคริสเตียนคิดว่าเชื่ออย่างเดียวก็รอดแล้วยากตอนนี้พูดได้เต็มปากว่ายากเมื่อก่อนนี้เราอาจจะรู้ไม่ถึงกึ๋นของพระคัมภีร์เชื่ออย่างเดียวก็รอดแล้วไม่ตกนรกแล้วแต่มาศึกษาดีๆศึกษาไปเรื่อยๆจะรู้ว่าไม่ถึงนะครับไม่ถึงบัลลังก์นะครับแบกกางเขนมันไม่เคยง่ายดายมันคืองานยิ่งใหญ่ที่พระองค์มอบไว้ให้เราแต่ว่าทุกคนต้องแบกเห็นไหมไม่ให้เข้ามาเชื่อพระเจ้าแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยต้องแบกนะครับพรุ่งนี้ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกายการมาเชื่อพระเจ้าไม่ใช่ของง่ายดายยังมีปัญหามากมายจะร้อนจะหนาวจะอะไรก็แล้วแต่ปัญหาเยอะแยะเหมือนทุกวันนี้ที่เราอยู่เนี่ยทำไมต้องปากกัดตีนถีบทำมาหากินไม่สิ้นสุดไม่ทำก็ไม่ได้ไม่ทำมันก็ตรงกับพระคัมภีร์ว่าขี้เกียจพระคัมภีร์สาปเอาไว้ยังไงถ้าขี้เกียจอย่าให้มันกินโอ้โหเพราะว่าเชื่อพระเจ้าไม่สบายใช่ไหมไม่ให้ง่ายดายแบกกางเขนยังไม่พออีกต่อสู้ปากกัดตีนถีบแต่ให้เรามีความหวังว่าพระเจ้าอยู่ข้างกายเราเสมอจุดนี้สำคัญนะคือให้เรามีความหวังเชื่อพระเจ้าองค์นี้โอเค ลำบากไอ้ที่เมื่อก่อนเรายังไม่เชื่อพระเจ้าองค์นี้มันก็ลำบากเหมือนกันไม่มีสบายกว่านี้หรอกนะแต่พระเจ้าจริงๆแล้วพระเจ้ารักทุกคนไงเมื่อศึกษาดีๆสมัยก่อนคิดว่าโอ้เรามาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าจะรักแต่เราไม่ใช่นะเราดูถูกพี่น้องร่วมโลกไม่ได้เลยถึงแม้เขาจะด่าพระเยซูหัวเราะเยาะพระเยซูพระเยซูก็รักเขาเราว่าเขาไม่ได้นะสมัยก่อนเราไม่เข้าใจเราคิดว่าเรามาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็รักเราแล้วเราเป็นลูกละ 100% แต่ศึกษาดีๆเราจะรู้ว่าไม่ใช่พระเยซูรักเสมอหมดเราดูถูกเขาไม่ได้เลยนะเราด่าเขาไม่ได้ด้วยเห็นไหมพระคัมภีร์ตอนนึงว่าด่าไอ้โง่แย่แล้วถ้าด่าไอ้บ้านี่นรกเลยนะทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นลูกพระเจ้าไม่ได้เชื่อพระเจ้าไม่ได้เป็นคริสเตียนเรายังด่าเขาไม่ได้เลยนี่คือคำสั่งสอนของพระเจ้าที่สอนเราให้เรามีความเข้าใจทุกวันทุกวันก็ขอบคุณพระเจ้าทุกเรื่องราวยังมีแต่พระองค์จะอยู่ข้างกายเราบากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นไปโน้มตัวก้าวออกไปโอ้พวกนี้มาจากพระคัมภีร์กันนะคนแต่งเพลงนี้ผมถือว่าที่หนึ่งเลยพระเจ้าต้องสถิตกับเขาเขาจึงแต่งได้ไม่งั้นแต่งไม่ได้มันอยู่ในพระคัมภีร์หมดเรามาเชื่อพระเจ้าเราต้องมีความบากบั่น นะต้องสุดกำลังด้วยถ้าไม่สุดกำลังไปไม่ถึงจริงๆเลยนะแล้วก็ต้องมีความรักนำฉันให้ก้าวต่อไปลืมสิ่งที่เหนื่อยที่ท้อลืมเรื่องเก่าๆซึ่งตรงกับพระคัมภีร์อาจารย์เปาโลบอกยังไงสิ่งเก่าๆให้ทิ้งไปข้างหลังและก้าวไปข้างหน้านี่คือพระมหาบัญชาของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราพระเจ้าไม่ให้ฝังใจสิ่งที่ผิดไปแล้วสิ่งที่พลาดไปแล้วพระเจ้าอภัยให้เสมออย่าไปคิดเรื่องข้างหลังอย่าไปคิดผมจึงบอกว่าใครที่เป็นลูกของพระเจ้าแล้วบอกว่าโอ้ฉันดีเลิกพลาดเลยนะทุกคนมีประวัติทั้งนั้นนะก่อนที่พระเจ้าจะเรียกมาทุกคนมีประวัติไม่มีดีสักคนเดียวเราต้องแบบซึ่งพระคัมภีร์ก็บอกเราล่วงหน้าแล้วถึงแม้คุณจะเป็นนักเทศน์ศิษยาภิบาลอาจารย์ด็อกเตอร์พระคัมภีร์บอกในสายพระเนตรของเราไม่มีสักคนเดียวที่เป็นคนชอบธรรม ไม่มีเลยหมายความว่าอะไรสายตาของพระเจ้ามองเห็นมนุษย์หมดแต่พระเจ้าไม่ถือพระเจ้าทรงเป็นความรักคุณจะผิดจะบาปยังไงแล้วแต่อยู่ในพระคัมภีร์ถึงแม้บาปของเจ้าจะเป็นสีแดงสีแดงเลยนะแต่ถ้าเราถ่อมใจลงสารภาพบาปพระเจ้าก็จะชำระล้างให้ขาวเหมือนดั่งปุยหิมะโอ้โห นี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีต่อคนที่มีใจถ่อมนะดังนั้นการเป็นลูกพระเจ้านี่ต้องมีใจถ่อมต้องมีความรักอภัยมีปัญหาอะไรอภัยมีตอนหนึ่งเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าสมัยก่อนต้องบูชานะบูชาสิ่งของกับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเมื่อเรานำเครื่องบูชามาถึงพระเจ้าถ้าเราคิดขึ้นได้ว่าเรายังโกรธใครอยู่เกลียดใครอยู่ต้องกลับไปคืนดีเขาก่อนเจ้าจึงยอมรับไม่งั้นพระเจ้าไม่รับแน่นอนแต่ยุคของเรานี้เราไม่ต้องบูชาสิ่งเหล่านั้นแล้วแต่เราต้องใช้จิตวิญญาณและความเชื่อของเรามอบถวายคือชีวิตของเราต้องจริงใจและต้องทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าโกรธเกลียดไม่ได้เราทำให้ใครโกรธใครเกลียดต้องไปคืนดีกับเขาถ้าอยู่ทางไกลจริงๆสมัยก่อนผมเคยบอกไงสมัยนี้มันทันสมัยแล้วยกโทรศัพท์ขอโทษทางโทรศัพท์ก็ยังจบได้เลยเห็นไหมเพราะมีเสียงออกมาแค่พี่น้องคริสเตียนอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่ถ้าเราไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าจะให้พระเจ้ารักเรา 100% นี้ยังลำบากเหมือนกันวันสุดท้ายยังต้องโอเคให้ลืมเรื่องเก่าและก้าวไปข้างหน้าและให้เรา ทำใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะรับรางวัลของเราจุดนี้ตรงกับหัวข้อที่ผมจะพูดนี่มันอาจจะยาวไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาคร่าวๆชีวิตพวกเราสุดท้ายคือการประกาศใหญ่ที่สุดแล้วพี่น้องต้องเริ่มฝึกนะสองบทที่แล้วผมพูดมาก็บอกเกี่ยวกับการประกาศหน้าที่ของเราคือการประกาศต้องทำนะไม่ใช่ไม่ทำถึงวันสุดท้ายโอ้พระเยซูมาแล้วฉันจะไปกับพระเยซูไปได้ไม่ได้ยังไม่รู้เลยนะเพราะเราไม่ได้ทำงานให้กับพระเจ้าเลยนะน่ากลัวนะน่ากลัวในนี้ก็ยังบอกเลยหน้าที่ของเราต้องประกาศเรื่องความรักยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้เราถ่ายทอดออกไปและเป็นเรื่องที่เราวิ่งแข่งกันด้วยพี่น้องคริสเตียนทุกคนต้องวิ่งแข่งกันนะเพื่อไปรับรางวัลของเรานะผมจึงบอกว่าไม่ใช่วันสุดท้ายโอ้พระเยซูมาแล้วฉันจะไปด้วยอาจจะไปได้นะแต่มันก็ตรงกับเพลงเนี่ยเจ้าจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยมือเปล่าเลยโอ้พระเจ้าฮะลูกมาแล้วลูกมาแล้วเจ้าทำอะไรให้กับเราบ้างไหมเคยช่วยจิตวิญญาณสักดวงหนึ่งให้รอดได้ไหมไม่เคยเลยผมว่าสนุกนะถึงวันนั้นสนุกแน่โอ้โหตลอดชีวิตเราเชื่อพระเจ้า10 ปี 20 ปีไม่เคยช่วยชีวิตให้มนุษย์ได้รับความรอดสักคนหนึ่งเลยน่าคิดนะ <laughs> น่าคิดเรื่องนี้เริ่มได้แล้วพี่น้องและผมมีเคล็ดลับคือหัวข้อวันนี้ผมคิดเอาเองแล้วก็นั่งเขียนวิเคราะห์วันนี้อาจจะพูดคร่าวๆและเดี๋ยวค่อยมาสรุปให้มันแน่นวันนี้อีกหลังหัวข้อว่าการประกาศข่าวประเสริฐสไตล์ศักดิ์ชัยหัวข้อพระคัมภีร์โอเคมันมีเยอะแยะอะใช่ไหมแต่ผมจะพูดผ่านๆให้รู้ว่าพระคัมภีร์มีเขียนมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แค่นั้นเองนะสมัยก่อนผมก็ไม่รู้ที่ผมประกาศข่าวประเสริฐได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ความสามารถอะไรของผมเลยนะแต่เมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆเราจะรู้มันเป็นของประทานของประทานให้เราขอบคุณพระเจ้าแต่หน้าที่การประกาศก็บอกแล้วทุกคนเป็นผู้รับใช้ทุกคนต้องประกาศอย่างน้อยต้องรู้เคล็ดลับสักหน่อยละใช่ไหมแล้วเริ่มทำแล้วเราจะรู้ว่าพระเจ้าจะพอพระทัยในนี้การประกาศข่าวประเสริฐเราต้องมีความรู้บ้างคือมีประสบการณ์บ้างต้องมีนะถ้าไม่มีมันจะพูดไม่ได้และต้องอ่านพระคัมภีร์เยอะๆและมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากๆเราจะพูดได้เป็นน้ำเลยเมื่อก่อนนี้ผมอ่านพระคัมภีร์หรือฟังอาจารย์เขาพูดมันก็จะบันทึกอยู่เวลาเป็นพยานนี่มันสามารถพูดได้เป็นน้ำเลยเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะแล้วคุณจะเอาตอนไหนใช่ไหมผมจึงบอกว่าการฟังเทศน์การเวลาที่ไหนมีฟื้นฟูเราไปเนี่ยเราได้ความรู้มากเนี่ยแบบยายไหวเนี่ยได้ความรู้เท่าไหร่ความรู้ลึกกว่าพวกเราอีกนะบางครั้งเพราะอาจารย์นี่มาจากต่างประเทศ <laughs> สารพัดเรื่องนะบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเราไม่เคยได้ยินเลยในประเทศไทยแต่ฝรั่งมาพูดโอ้โหมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะนี่ยายไหวจริงๆต้องได้ประกาศนียบัตรนะเข้าไป3 วันนี่ยังไม่เจออาจารย์โนผมยังบอกเลยทำไมเราเชิญอาจารย์หรือคณะองค์กรมาสอนพระคัมภีร์มันไม่ใช่วันเดียวไม่ใช่ฟื้นฟูวันเดียวก็จบสอน3 วันแต่คนที่ตั้งใจมาเรียน3 วันนี้ไม่มีประกาศนียบัตรเลยมันไม่ถูกต้องผมว่าไม่ถูกต้องนะผมมานั่งคิดแล้วไม่ถูกต้องเลยคุณต้องให้นี่แบบพวกผมเนี่ยขนาดเรียนทางไปรษณีย์นะเป็นศิษย์สถาบันนะครับเรียนตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องพระเจ้าเลยเป็นทางไปรษณีย์ส่งไปส่งมาแล้วก็จบมีประกาศนียบัตรขนาดเรียนทางไปรษณีย์ไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์เลยนะยังมีประกาศนียบัตรแต่นี่ไปเรียน3 วันไม่มีอะไรเลยทำได้ยังไงอยากรู้ว่าทำได้ยังไงมันต้องสนับสนุนคริสเตียนคริสตชนที่เขามีความสนใจ คุณมีกระดาษให้เขาแผ่นเขามีกำลังใจฉันเรียนมาแล้วอย่างน้อยที่สุดฉันเรียนมาแล้วแล้วมนุษย์เรานี่ก็รู้อยู่แล้วกระดาษสำคัญที่สุดสำคัญกว่าพระเจ้าทรงสถิตด้วยนะปกติผมไม่สนใจอยู่แล้วนะผมอาศัยของประทานผมจึงทำได้นะแต่ไอ้ที่มีเผื่อพวกเนื้อหนังพวกเนื้อหนังบอกไม่มีกระดาษนี่เขาไม่ยอมรับนะแบบผมนี่จะไปเทศที่องค์กรใหญ่ๆคนเป็นร้อยเป็นพันนี่เขาไม่ยอมรับหรอก เขาบอกเอาเด็กที่ไหนมาพูดขนาดเราแก่อย่างนี้ก็บอกเอาเด็กที่ไหนมาพูดผมจึงบอกบอลถ้าจะรับใช้พระเจ้าต้องเป็นอย่างน้อยเรียนรัดในเวลานี้อาจารย์โนยังต้องเข้ากรุงเทพเรียนนะครับเพื่อจะเอากระดาษมาเยอะๆ องค์กรใหญ่ๆไม่เป็นไรนี่ผมพูดให้ฟังมันเรื่องจริงเพราะมนุษย์เขาเห็นกระดาษมันสำคัญกว่าพระเจ้านี่กระดาษเนี่ยสำคัญกว่าพระเจ้าไหม เขาคิดว่ามีกระดาษก็มีพระเจ้าแต่พระเจ้าบอกว่าคนที่พระเจ้าเลือกมาเนี่ยพระเจ้าทรงเลือกคนที่โลกเห็นว่าต่ำต้อยดูถูกมาทำงานพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เพื่อให้คนที่อวดว่ามีความรู้ได้อายนี่อยู่ในพระคัมภีร์นะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเดี๋ยวอ่านหัวข้อให้ฟังแล้วกันและอธิบายงวดหน้าผมก็จะเอาความรู้ประสบการณ์ของผมมาพูดว่าเราก็ต้องมีความรู้มีประสบการณ์นะเวลาผมเป็นพยานเนี่ยสมัยก่อนยังไม่ได้เรียนพระคัมภีร์เท่าไหร่นะแต่เราก็รู้ว่ามันเป็นของประทานนะแต่ตอนเมื่อก่อนสมัยก่อนไม่รู้หรอกของประทานเป็นยังไงแต่ไปลองพูดมันพูดได้แล้วพูดได้เป็นชั่วโมงด้วยมันงงตรงนี้นะเลยสุดท้ายพอมาเรียนพระคัมภีร์มาศึกษาพระคัมภีร์รู้โอ้มันเป็นของประทานของประทานผมนี่มีหลายอย่างนะหลายด้านบริการด้านบริการนี่สำคัญคือมันเป็นภาระใจสำหรับพี่น้องใหม่ๆไม่มีรถไม่มีอะไรผมจะวิ่งรับไกลแค่ไหนก็ไปโอ้โหวังโซวังแซงที่ดู วิ่งกันเข้าสวนเข้าป่าไปรับมาเพื่อมาประชุมชั่วโมง2 ชั่วโมงกลับไปแล้วแล้วกลางคืนมีกลุ่มเซลล์แบบนี้กลุ่มเซลล์ที่โบสถ์แบบนี้ถึง 3-4 ทุ่มฝนตกฟ้าร้องต้องวิ่งไปรับเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยหมู่บ้านไทยยันจำได้เลยพวงมาลัยขาดอยู่ปากซอยพอดีเลย มารับใครไม่รู้สมัยก่อนนะลืมไปละมันทรหดนะทรหดแบบไม่รู้ตัวเพราะพระเจ้าให้ทำแล้วก็ทำฝนตกฟ้าร้องนู่นวังแสบหูมืดเตอะรับมาประชุมจบ 3-4 ทุ่มส่งกลับไปกลับถึงบ้านสองยามทรหดมันเป็นของประทานซึ่งเราไม่รู้ตัวของประทานผมก็เนี่ยคือด้านบริการตามพระคัมภีร์เขียนนะเมื่อเราศึกษาเราจะรู้ว่าโอ้ด้านบริการแล้วก็การเป็นพยานท้าทายและสุดท้ายกล้าที่จะวางมือรักษาโรคขับผีผมยังกล้าท้าว่าผีทุกสายพันธุ์มันเหลือเชื่อนะเอาพี่น้องพูดแล้วเหมือนอวดนะแต่มันไม่มีความกลัวแล้วเรามาคิดย้อนหลังโอ้ผีเผลอเทพเธอผมไม่สนใจนะศาลพระภูมินี้ถามเจ้าของที่ทับไทยจะเอายังไงตั้งศาลพระภูมิแล้วเขารับเชื่อทั้งครอบครัวแล้วเอายังไงเขาบอกแล้วแต่เราสิเหรอโอเค มาหมอแว่นเล่นอยู่หมอแว่นพาไปรู้จักอธิษฐานตูมตูมค้อนซัดเสาเสือลมโยนถังขยะศาลพระภูมินะถ้าเราศึกษาดีๆผมถ่ายวิดีโอเกี่ยวงามเทพเยอะจะรู้ว่ามันมีจริงๆมันมีวิญญาณนะช่วงที่เราทำร้อนๆทำเร็วๆเนี่ยผมเชื่อว่าในศาลพระภูมิมันจะมีตายายตายายของวิ่งกันจุยให้ไปกันนั่นนี่ ถล่มบ้านกูทุบเละเลยครับมีลูกตายายวิ่งกันไม่ทันเลยถามว่าถ้าเราไม่มีพระเจ้าทรงสถิตเราทำได้ไหมทำได้ไหมพี่สิริตายนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะสมัยเด็กๆนะผมยังเด็กอยู่เหมือนกันมันมีเด็กคนหนึ่งอยู่ๆไข่โอ้ใหญ่บูมเลยแล้วก็ไปถามหมอทรงกันเลยไอ้เราก็อยู่แถวนั้นอ่ะอยู่หลังตลาดตังอานนั่นแหละเขาบอกเขาเข้าทรงเสร็จเขาบอกโอ้เด็กไปเยี่ยวศาลพระภูมินะแค่เยี่ยวเองนะเกือบตาย แล้วผมทุบพังหมดผมไม่ตายอ่ะแปลว่าพระเจ้ามีจริงแปลว่าพระเจ้าต้องยิ่งใหญ่ถ้าพระเจ้าไม่ใหญ่กว่ามันผมก็ตายเหมือนกันและไม่ใช่เรื่องเดียวหลายต่อหลายเรื่องเรื่องปราบผีเนี่ยนะเนี่ยทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่โอเคขอบคุณพระเจ้านะขอให้เรามีความเชื่อใน1 ยอห์นบทที่4ข้อที่4ว่าพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรายิ่งใหญ่กว่าพวกมันที่อยู่ในโลกอาเมน โอเคการจะเป็นพยานได้เนี่ยผมพยายามตีออกมาเป็นหลายหัวข้อหัวข้อที่1คือก่อนเราจะพูดกับใครเนี่ยเราต้องสังเกตวิญญาณผมจึงบอกเราต้องมีประสบการณ์ไงว่าเขาอยากฟังไหมเขาพอใจที่จะฟังเปล่าไม่ใช่เขาไม่ฟังเราไปฝืนพูดให้เขาฟังเดี๋ยวปัญหาก็เกิดเห็นไหมเราสังเกตวิญญาณถ้าเขาอยากฟังเขาอยากรู้คนอยากศึกษาเยอะแยะไปนะหลายๆศาสนาเราก็พูดก่อน1คุณเชื่อไหมว่ามีพระเจ้าเชื่อเชื่อเชื่อโอเค2คุณต้องเชื่อพระคัมภีร์ไบเบิลเล่มนี้ซึ่งทั่วโลกเขาเชื่อกัน เชื่อป่ะ เชื่อเชื่อก็โอเคเราพูดต่อไปได้เลยถ้าไม่เชื่อจบ เพราะเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดมันเรื่องอยู่ในพระคัมภีร์ทั้งนั้นคุณไม่เชื่อพระคัมภีร์ก็เป็นเรื่องโกหกเลยใช่ไหมก็มีเทคนิคนะหนึ่งต้องเชื่อว่ามีพระเจ้าสองเชื่อว่าพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริงสามต้องเชื่อเรื่องพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดไม่งั้นเราไม่รอดหรอกที่เรารอดก็เพราะพระเยซูตายบนไม้กางเขนจุดนี้สำคัญและสี่ก่อนที่เราจะทำอะไรแล้วแต่เราต้องให้เป็นบุตรของพระเจ้าก่อนซึ่งพระคัมภีร์ก็บอกแล้วเมื่อเราเปิดใจต้อนรับเราก็เป็นลูกแล้วนะต้องให้เป็นลูกก่อนห้าแล้วเราต้องต้อนรับพระองค์เพื่อให้พระเจ้าสถิตกับเราหกหน้าที่ของเราสุดท้ายก็คือต้องเป็นผู้รับใช้คือเรื่องการประกาศก็ขอบคุณพระเจ้าเอาแค่นี้อ่านหัวข้อให้ฟังถ้าขยายความเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกชุดหนึ่งนะก็ขอบคุณพระเจ้าโอเคขอพระเจ้าอวยพระพร